ระหว่างที่รอฟังข่าวลุงข่าว นะคะ ป้านะคะ เราฟังคุณธนันต่อนะคะ
เนี่ยนะกูจะบอกให้พวกมึงฟัง
<chuckles>
เขา เขา เขาทำคลิปวันหนึ่งยี่สิบกว่าคลิป เขาจะมีเวลาที่ไหนไปโทรหาคอลเซ็นเตอร์โอนแค่พันเดียว คลิปหนึ่งของเขาเนี่ยห้าร้อยบาทสี่คลิปก็สองพันแล้วโอ้ โอนมาเลยนะครับ โอนผ่านเซเว่นมาเลยครับหนึ่งพันบาท <laughs> คอลเซ็นเตอร์แม่งก็โง่ชิบหายเลยโทรไปหานักกฎหมาย <laughs> ไม่ใช่มันไม่รู้หรอก นะป้าจิ๊บไม่ใช่ว่าไอ้ไอ้สิ้นคิดมันไม่รู้หรอกนะครับนะ ไอ้สิ้นคิดมันรู้แต่ว่า มันไม่มีคอนเทนต์ มันเลยมาเอาคอนเทนต์เด็กป สี่ มาเล่น <laughs> มันไม่เชื่อเด็กป สี่ คอนเทนต์นี้เด็กป สี่ เล่นตอนเช้า ผมรู้แล้วมีคนมาเล่าให้ผมฟังแล้ว เด็กป สี่ นะเออไม่ต้องถามนะว่าใครเป็นตัวละครในนิทานไม่มีตัวตนจริง <laughs> คอนเทนต์ที่เด็กป สี่ มาเล่นอ่ะนะเออมันชอบเรียกแม่แม่ครับแม่ครับแม่แม่ครับลูกผมไม่มีเงินกินนมเลยครับแม่ เล่นตั้งแต่เช้าแล้ว โอ้ เหนื่อยใจ พอไปฟังมันยิ่งฮาใหญ่เลยนะสวัสดีป้ารัตพงศ์ครับพอไปฟังมันยิ่งฮาซ้ำฮาซาก นะ เข้าใจหรือยัง เอากดไลค์นะครับนะเข้ามากดไลค์ด้วยนะครับนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีคุณสมหมายครับ เราจะได้รู้ว่าเปรตมา มารายงานช่องผมกี่คนนะครับมันมีเปรตจ้องมารายงานช่องนะครับนะ <laughs> เด็กป สี่ หน้าเหมือนกอลัมน์ถูกต้องนะครับนะ เออต่อไปนี้ตัวเอกในละครชื่อสิ้นคิดนะสวัสดีคุณฮัทยะนะครับนะ ตัวเอกในละครชื่อสิ้นคิดนะครับนะ <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> มันคล้ายๆแต่มันไม่เหมือน นะครับ อ่าเดี๋ยวเล่าดีๆนะครับเรื่องมันเกิดมาจากนะครับเรื่องมันเกิดมาจาก มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับโทรไปหานักกฎหมายท่านหนึ่งลงใน TikTok นะ โทรไปหานักกฎหมายแล้วเขาอัดเสียงลง TikTok นะครับเออมันก็มีอยู่ใน TikTok กันแหละนะครับนะ เสร็จไอเด็กป สี่ อ่ะมันไปเอามาเล่นเพราะเพราะไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันพูดเนอร์ มันพูดเนอร์นะมันพูดเนอร์เออมันพูดมันพูดเนอร์นะครับนะ เออไอเด็กไอเด็กป สี่ มันก็เลยหาว่าเป็นนาที เออเป็นค่อยบอกเจ้าแล้ว เด็กป สี่ เล่นมาตอนเช้า พอสายๆหน่อยไอ้สิ้นคิด ไอ้สิ้นคิด เอาไปเล่นมั่ง
สิ้น
เอาไปเล่นบ้างไปพูดเป็นตุเป็นตะ วันนี้มันไม่มาหรอกคอยดู มันไม่มาศาลมันไม่มาศาลหรอกเพราะว่าตำรวจดักจับมันหมดแล้ว นี่นะเดี๋ยวผมต้องไปถึงรองผู้การภาคสองเลยเดี๋ยวผมจะไปถึงผู้การภาคสองรับรองมันไม่รอด
ไม่ได้ไปดูค่ะตรงนั้น
<laughs> เอาหน่อยสิวะ นะ นะเอาหน่อยสิวะ
สวัสดีครับ อี พี นี้เรามาบุกกันที่บ้านของพี่พิมมาดานั่นเอง
เอาหน่อยสิวะ เอาให้อย่าขี้โม้นะเว้ยไอ้สิ้นคิด มึงไปแจ้งหน่อย ว่าว่านั้นค่อยบอกเจ้าแล้วเนี่ย เป็นเป็น เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เออ ไปแจ้งเลยดิกูอยากจะดูเวลามึงโดนสวนกลับ <laughs> มึงมึงเงียบไม่พออีกเหรอสิ้นคิดฮะ ฮะมึงมาหลายเรื่องแล้วมึงไม่อายมั้งวะ โอ้โหเป็นกูนี่แม่งเอามุดเป็น
ไม่ได้ไปฟัง
เอาหน้าไปมุดจิ้มหมาแล้วเป็นกูเป็นมึงเนี่ย กูอายอาย แล้วมึงไปเอาเอาคอนเทนต์เด็กป สี่ มาเล่นมึงไม่อายเหรอวะกูถามดิ
อืม
เฮียกูอายแทนเลยอ่ะ
รู้แล้วว่าเป็นใคร
เออมานั่งนึกกูไปคบมึงได้ยังไงวะเนี่ย อะสิ้นคิด กูเนี่ยกลับมานั่งนึกอนาถตัวเองเลยมึงเชื่อไหม
ไอ้สิ้นคิดนะคะคุณนันนะคะ
สิ้นคิด กูมานั่งนึกเนี่ย อีกูไปคบมึงได้ยังไงวะแม่งไปรู้จักกับมึงได้ยังไงวะ <laughs>
เอ๊ะแต่ไคร้ไม่มีแล้วเดี๋ยวต้องไปเอาที่ต้นค่ะ
เออ นี่กูทุกวันนี่กูนั่งนึกเลยนะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยพอกูรู้ว่ามึงมึงเอาคอนเทนต์เด็กป สี่ ไปเล่นอ่ะ กูมานั่งนึกนะเหี้ยเอ้ยธนันเอ้ยธนัน ไปรู้จักกับมันได้ยังไงวะคนแบบนี้ เสียเวลาที่ผายเลยสมองแม่งไม่มีเลย แม่งไปเอาคอนเทนต์เด็กป สี่ มาเล่น โอ้กูละสงสารตัวกูเองที่ผายเลยจริงๆ สิ้นคิดกูนึกแบบนี้เลยมึงเชื่อป่ะนี่กูนอนไม่หลับเลยนะเนี่ยนะกูเครียด
เก็บเก็บหมูก่อนนะคะเก็บดุกหมูก่อนนะคะ
กูเครียดเลยอะ เออกูไปดูคลิปมึงปุ๊บกูเครียดเลยกูนอนไม่หลับ
หันมาดูให้เรา
กูไปนั่งนึก ทำไมกูต้องไปรู้จักกับมันวะเนี่ย <laughs> อะกูยังนั่งนึกทุกวันเนี่ยกูเสียดายเวลาที่กูรู้จักมึงที่ไปเอาเวลากูคืนมามาเอาคืนมาเลยอุตส่าห์ไปนั่งกินเหล้าด้วยกัน โอ้โหมึง <laughs> เหี้ย มึงเป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ยมึงสิ้นคิดได้ขนาดนี้เลยเหรออะ เขาเรียกคอนเทนต์เด็กคอนเทนต์สิ้นคิดคอนเทนต์แบบนี้มึงจำไว้ อย่าเอามาเล่นมันอายเขา มันไม่กล้าร้องเรียนหรอกมันก็รู้ นะมันก็รู้ โอ้เสียงมันใช่ที่ไหนหรอก นาทีอะเหรอ นาทีวันวันหนึ่งมีเวลาโทรศัพท์ไหมเนี่ย กูเห็นทำคลิปวันละยี่สิบสามสิบคลิปเนี่ย เออผมก็นั่งดูคลิปนาทีทุกคลิปอ่ะเห็นทำคลิปอยู่เนี่ย เขาไม่มีเวลาไปนั่งคอลเซ็นเตอร์ไอ้เหี้ยได้พันเดียว ทำคลิปสี่คลิปก็สองพันแล้วคลิปละห้าร้อย มึงโง่หรือเปล่าเนี่ยไอ้สิ้นคิด เอออย่าไปคิดว่าเนี่ยสิ้นคิดเป็นตัวเองนะ เป็นตัวละครในนิทาน <laughs> สวัสดีพี่มนทาครับเป็นตัวละครใน
หัวเราะคุณธนันนะคะ นะคะคลิปนี้ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปเอาตะไคร้ก่อน